ครับ สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึง การทำงานบน LMS นะครับสำหรับวิชา 1309 102 นะครับ Computer Programming นะครับ หรือ ในหลักสูตรเก่าก็จะเป็น 1309200 นะครับ วิชาคล้ายกันนะครับ ทั้ง 2 อันเลยนะครับ ในส่วนของ UBU LMS เนี่ยจะมีคะแนนให้นักเรียนทำถึง 10%นะครับ คะแนนก็คือดูจากผลสัมฤทธิ์ของการเรียนนะครับ ว่าผ่านไหมแล้วก็มีคะแนนบางส่วนนะครับ ทีนี้อาจารย์จะมาดู ปกติแล้วเนี่ยนักศึกษาอาจจะเข้าที่ portal นะครับ UBU portal portal.ubu.ac.th นะครับ แล้วก็จะเจอผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของGoogle นะครับ หรือของ Microsoft เองที่มหาวิทยาลัยมอบนเนี่ยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเนี่ยเตรียมไว้ให้นักศึกษานะครับ ซอฟต์แวร์สมมุติเราจะสนใจ UBU LMS นะครับ เราก็คลิกตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูว่าในวิชาที่เราเรียนมีวิชาอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ อย่างของนักศึกษาปีหนึ่งเองก็จะเป็นวิชานี้นะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ วิชาการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เข้ามาแล้ว ตอนนี้ก็คือถ้าเป็นนักเรียนเนี่ย ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีสัปดาห์ต่างๆ จริงๆแล้วมีถึง 7 สัปดาห์นะครับ 7 สัปดาห์หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีเกรดให้ดูด้วยว่าคะแนนเราเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับเราทำอะไรได้ถึงไหน total course ได้กี่คะแนนอะไรก็ต้องระวังระวังนะครับทำได้กี่ครั้งนะครับ ดูคำสั่งดีๆนะครับ ทีนี้ สมมุติว่า นักศึกษาจะดูว่าผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยมาดูที่เครื่องหมายเป็นหลักนะครับ มันก็จะขึ้นสีเขียวอย่างนี้ให้นะครับ ถ้ามันได้นะครับ ขึ้นไหมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่บอกนะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นไหมสีเขียวนะครับ ตัวไหนผ่านแล้วเนี่ยก็ลองไปคลิกดูนะครับ ว่า ขึ้นสีเขียวไหม อันนี้ก็คือยังไม่ผ่านเลยสักอันเอกสารประกอบการสอนยังไม่เคยดูสไลด์ ยังไม่เคยดูcourse syllabus ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ดูได้นะครับ course syllabus สมมติเราคลิก course syllabus เนาะ ก็จะเป็นเนื้อหาประมาณนี้ แล้วก็ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ 10%ทั้ง LMS แล้วก็ Rapid นะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็จะถูกล็อกไว้นะครับ ยังไม่เห็นนะครับ ตัวที่เป็นแบบเนี่ยครับ ถูกล็อกไว้จะต้อง unlock ด้วยวิธีอะไรก็ตามนะครับ ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอดู วิชาที่มันผ่านมาแล้วนะครับ สมมติอาจารย์ผ่านแล้วเนี่ย อาจารย์จะเห็นสีเขียวแบบนี้ครับ ทางด้านนี้นะครับ สมมุติเราไม่เอาเราก็กดตรงนี้ สีเขียวทางด้านนี้ก็คือผ่านนะครับ ผ่านเยอะเลยนะครับ important stuff นะครับ ก็มี เอกสารประกอบการสอนสไลด์ syllabus นะครับ แล้วก็ถ้าดูในตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น general มันก็จะติ๊กเขียวแบบนี้ครับ done done แปลว่าผ่าน important stuff นะครับ ก็จะสอดคล้องกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขว่าทำไมเราถึงจะผ่าน view แปลว่าเราต้องดูนะครับเรากลับมาดูหลาย ๆ รอบได้นะครับ เกี่ยวกับคอร์ส week ที่ 1 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ สมมุติอาจารย์เรียนผ่านแล้วมันก็จะบอกอันนี้อาจารย์ดูแล้วนะครับ เป็น lecture slide นะครับ เป็นบทเรียนดูแล้ว spend at least 20 minutes ก็คือใช้เวลาอย่างน้อย 20 นาทีนะครับ ไปถึงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ go through activity at the end นะครับ อันนี้เป็นบทเรียนนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับ แล้วก็มี quiz บ้างนะครับ quiz ก็ต้องดูดีๆ ว่าเขาให้ทำกี่ครั้งนะครับ แล้วก็ดูเงื่อนไขดีๆเข้าไป แล้วก็บอกว่าเนี่ยเราได้กี่คะแนน เรา highest method ก็คือคะแนนสูงสุดนะครับ ถ้าเราได้คะแนนสูงอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำก็ได้ หรือเราจะรีวิวดูว่าคำตอบเราเป็นเท่าไหร่ก็กดตรงนี้นะครับ หรือจะทำอีกครั้งก็กดตรงนี้ แต่ต้องดูเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ week ที่ 1 ผ่านหมดแล้ว เขียวหมดแล้วนะครับ week ที่ 2 นี่ครับ สไลด์ยังไม่ได้ดูนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบทเรียนของ week ที่ 2 แล้วก็ตัวเนี้ยเป็น quiz ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ทีนี้ถ้าผ่านแล้วมันก็จะขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะต้องรออีกนิดนึงนะครับ week ที่ 3 นะครับ อันนี้เอาออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ กลับไปก่อน อย่างเช่นตัวนี้เราย่อได้นะครับ week ที่ 3 ตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าก่อนหน้านั้นต้องเสร็จก่อน มันถึงจะโผล่ออกมานะครับ week ที่ 3 ก็ยังไม่โผล่ week ที่ 4 ก็ยังไม่โผล่นะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ อันนี้เป็นความก้าวหน้าที่เราทำในแต่ละบทนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถถามได้เลยนะครับ ตอนนี้มาดูprogress ของเพื่อนๆเราบ้างนะครับ อาจารย์ลองเช็คดูนะครับ ลองเช็คดูว่ามีใครบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าหลายๆ คนเนี่ย อย่าง week ที่ 1 เนี่ย ตอนนี้เรามีนักศึกษาอยู่ในระบบเราเนี่ยประมาณ 360 คนนะครับ 360 คน 363 นะครับ ตัวเลขที่แท้จริง สัปดาห์ที่1นะครับ เราต้องเร่งแล้วนะครับ เราเรียนมาสักพักหนึ่งแล้ว สัปดาห์ที่1เนี่ย67 คนแล้ว สัปดาห์ที่ 2 ก็ไปแล้วนะครับ มีเพื่อนบางคนเนี่ยถึงสัปดาห์ที่ 5 แล้วนะครับ แล้วก็มีสิ้นสุดถึงสัปดาห์ที่ 7 นะครับ ก็ยังไงก็ตามท่านนักศึกษาสงสัยเกี่ยวกับการเรียน UBU LMS ก็ลองโพสต์ถามที่ Classroom หรือที่ Google Group นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพยายามจะตอบนะครับ ในส่วนของ UBU LMS นะครับ โอเค ถ้าคิดว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ลองดูพยายามทำให้มัน done มากที่สุดนะครับ อย่างเงี้ยนะครับซึ่งขึ้นสีเขียวก็แปลว่าผ่านนะครับ สัปดาห์ที่ 1 อาจารย์ผ่านแล้วนะครับ สัปดาห์ที่ 2 อาจารย์ก็ยังเหลือเห็นไหมครับ อันนี้ต้องใช้เวลาเท่าไหร่เราก็ลองอ่านดูนะครับ แล้วก็ไปสู่สุดท้าย พยายามเปิดนะครับเวลาเคล็ดลับอีกนิดนึง เวลาถ้าเราจะทำให้ระบบมันนับนะครับ เราอาจจะต้องทำเป็นจอใหญ่นะครับ ทำเป็นจอใหญ่แบบนี้นะครับ ระบบก็จะนับเวลาแบบต่อเนื่องนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นอีก trick หนึ่ง โอเคสำหรับวันนี้อาจารย์ คิดว่าเพียงพอกับเวลาแล้วนะครับ ขอให้สนุกกับการเรียน UBU LMS นะครับ สวัสดีครับ